สวัสดีเช้าวันที่ 5 ของทริปแล้วครับ เช้านี้นอนที่ภูสวนทรายครับนี่มาเบลตื่นมา เล่นลูกสน ลูกคริสต์มาสใช่ไหมเป็นตุ่มตุ่มจุ่มจุ่มใช่ไหม นี่มันหล่นมาจากตรงนี้นี่ เต็มต้นเลยเห็นไหม ตุ่มตุ่มจุ่มจุ่มเต็มเลยหล่นลงมานี่ หล่นลงมามาเบลก็เอามาเล่นเนอะ ตุ่มตุ่มจุ่มจุ่มอ่ะชนชน ปิ้ง นะ8 โมงครับมาเบลก็ กินข้าวเสร็จแล้วนี่กินบานาน่าด้วยวันนี้
เบลกินอะไรคะ
มาเบลกินอะไร
อะไรอะไร อันนี้เรียกอะไร อันนี้เรียกอะไรนะ อ้าวไม่บอก
ไม่บอก อ้ำอย่างเดียว
แล้วกิน มาเบลกินอะไร
ครับ
อันนี้เรียกอะไรนะ
อุณหภูมิก็ยัง 15.9 อยู่เลย
อันนี้เรียกอะไรนะ นานา
ออกจากลานกลางเต็นท์แล้วครับ อันนี้เราจะขับรถวนเที่ยวในอำเภอนาแห้วกัน ตอนนี้ทางที่ถนนตัดทะลุเข้าตัวอุทยานเลยนะ เข้าไปตรงนี้จะเป็นบ้านอะไรผักๆได้แหละจำชื่อไม่ได้ละดูในรีวิวมาเดี๋ยวพาไปดูเดี๋ยวถ่ายป้ายให้ดูครับ น่าจะเป็นหมู่บ้านชาวเขา นี่ทางเข้าอุทยานก็จะเป็นแบบนี้เลย อุโมงค์ต้นไม้ร่มรื่นมาก บ้านห้วยน้ำผักอยู่ทางเดียวกับอุทยานภูสวนทรายเลยนี่เป็นหมู่บ้าน อยู่กลางป่าเลยอุ้ยมีเยลลี่ด้วย อุ้ยเยลลี่เห่าเยลลี่ เยลลี่ ครับถึงแล้วน้ำตกตากเหือนอยู่บนเส้นทางนี่ชายแดนไทยลาวเลยนะ เดี๋ยวแวะดูหน่อยละกัน
ครับสป.ลาวนะครับ
ครับได้ครับ โอเคนี่เดี๋ยวเราลงไปดูนี่น้ำตกตากเหือน ครับเป็นน้ำตกอยู่ชายแดนเลยติดทั้งไทยและลาว
ครับครับ
เห็นนี่น้ำตกมิตรภาพ
ของเขาจะครึ่งหนึ่งเราครึ่งหนึ่งนี่
อ๋อ ครับก็ดูยืนดูอยู่ฝั่งเรา
แล้วเข้าไปได้อยู่กลางๆหน่อยกลางๆเข้าไปกลางๆได้
ครับ อ๋อ คนละครึ่งใช่ป่ะครับ
คนละครึ่ง
ครับได้ครับ เดินลงไปดูครับที่เจ้าหน้าที่ตชด.เขาบอกว่าเป็นน้ำตกชายแดนไทยลาว ให้เรา ไปดูได้แต่อย่าข้ามไปฝั่งลาว เดินลงมาคนเดียวครับมาเบลหลับอยู่บิวก็ง่วงนอน เลยให้รอที่รถเดินไกลด้วยครับลงเขา200 เมตร ก็เลยเดินมาคนเดียวดีกว่านี่ครับตรงนี้เขาบอกว่าโปรดอย่าเข้าใกล้ริมหน้าผา แล้วก็ห้ามข้ามฝั่งลาว นี่ริมหน้าผาโอ้ อันนี้ต้นไม้ล้มทับราวหักเลย ก็เลยกลายเป็นทางปิดรกร้างเลยไปไม่ได้ หน้าผาตรงไหนฝั่งนู้นเหรอ บอกห้ามข้ามฝั่งลาวแล้วตรงไหนคือฝั่งลาวไม่มีรั้วมีอะไรบอกก็เราจะรู้ไหมอ่ะ ข้ามไปโดนจับนะนี่ นี่ ตากเหือนเห็นไหม ใหญ่มาก แต่เอ๊ะสงสัยอย่างว่าน้ำตกเป็นเขตแดนไทยลาวใช่ไหม แล้วคนที่อยู่ฝั่งโน้นอ่ะ คนลาวป่ะหน่อย หรือว่าคนไทยข้ามไป ข้ามได้เหรอ เดี๋ยวลองไปดูว่าไม่รู้ว่าคนไทยหรือคนลาว ข้ามได้หรือเปล่า ไปดูแล้วมันฝั่งนู้นเลยนะน่ะสงสัยคนลาวมาเที่ยว นี่ ตากเหือนเห็นไหม ใหญ่มาก แต่เอ๊ะสงสัยอย่างว่าน้ำตกเป็นเขตแดนไทยลาวใช่ไหม แล้วคนที่อยู่ฝั่งโน้นอ่ะ คนลาวป่ะหน่อย หรือว่าคนไทยข้ามไป ข้ามได้เหรอ เดี๋ยวลองไปดูว่าไม่รู้ว่าคนไทยหรือคนลาว ข้ามได้หรือเปล่า ไปดูแล้วมันฝั่งนู้นเลยนะน่ะสงสัยคนลาวมาเที่ยว โอ้ยน้ำเย็นมากเลย ดู สูงไง เดินกลับขึ้นมาถึงที่จอดรถแล้วครับโอ้เหนื่อยเอาเรื่องอยู่เหมือนกัน ไป มาปูดตื่นหรือยังนะ ไปมาเบลท่องยุทธภพเลยเด้อ ไป ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านแม็กเลยเด้อ ดู เป็นศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงการปลูกและแปรรูปแมคคาเดเมียเดี๋ยวซื้อแมคคาเดเมียไปฝากม่าหน่อย โอ้ร้านสวยอยู่นะ ใช้ได้เลย มีอะไรให้กินบ้าง มีพิซซ่าด้วยเดี๋ยวสั่งพิซซ่ากินดีกว่า มีพิซซ่าด้วยนะ ที่ร้านแม็กเลยโอ้โหมีแมคคาเดเมียให้เลือกเยอะมากนี่มีทั้งแบบเม็ดเต็มอันนี้กี่ขีดเอ่ย ครึ่งโล650ก็มีแบบซีกก็มีนะ ซีก140นี่อันนี้ก็แบบซีก350นี่ได้เยอะอยู่นะอันนี้น่าสน ครึ่งโล350ซื้อไปกินเอง มาเบล ดูอะไร สนใจ เครื่องแกะถั่วแมคคาเดเมีย โอ้ดูใหญ่เลยมาเบล นี่เครื่องแกะถั่ว ใส่ลงไปแล้วมันก็หมุนหมุนหมุนออกมา ครับลูกแมคคาเดเมียหล่นอยู่ ตรงที่จอดรถเลยแต่ว่ามันน่าจะยังอ่อนดูดิ นี่เป็นอย่างนี้ เหมือนผลไม้อะไรสักอย่างนี้จิกเข้าไปก็ เป็นเนื้อฉ่ำๆพอเอามีดปอกดูนี่ข้างในเป็นเม็ดนี่เห็นไหมเหมือนแมคคาเดเมียเลย แปลกดีเพิ่งเคยเห็นครับเม็ดเป็นๆอยู่นี่ นี่ร่วงเต็มเลย น่าจะเป็นลูกอ่อน ออกจากร้านแม็กเลยมาครับมานิดเดียวก็มาถึงตรงจุดชมวิวภูหัวห้อม ยานภูสวนทรายครับ ตรงนี้ก็มีลานกางเต็นท์นะแต่คนเยอะ เราก็เลยเลือกไปกางที่ตรงที่ทำการอุทยานดีกว่า แล้วก็ขับรถมาเที่ยวตรงนี้ได้ครับตรงนี้ก็จะเป็นจุดชมวิวตอนเช้าถ้าอากาศดีจะมีทะเลหมอก ก็มีเพื่อนๆมากางเต็นท์กันเยอะเลยครับ ประมาณนี้เลย เดี๋ยวเราถ่ายรูป ชมวิวกันก่อน นี่ครับลงมาจากภูหัวห้อมเดี๋ยวเราเลี้ยวกลับเข้าไปที่อำเภอนาแห้ว ไปซื้อเสบียงหน่อย ไปตรงนี้ไม่ไกลครับ เดี๋ยวค่อยกลับขึ้น แคมป์เรามาที่เซเว่นเดิมครับตัวอำเภอนาแห้วบ้านเหมืองแพร่ เดี๋ยว ซื้อเสบียงเพิ่มที่เซเว่นนี้ก่อน เข้าแคมป์คืนสุดท้าย ได้เสบียงครบแล้วไป เซเว่น ขึ้นรถมาเบลไปกลับแคมป์แล้ว วัดศรีโพชัยครับอำเภอนาแห้วโอ้อยู่กลางหุบเขาเลย 5:30ครับกลับมาที่แคมป์เดิมแล้วอุทยาน5ดาวภูสวนทราย
บับบัน
นี่มาเบลไปอาบน้ำมาแล้วมีน้ำอุ่นแก๊ส
บับบัน ไหนให้บ๊าดูดิ
ไหนใครทำอะไร
บับบัน
ขำอะไรเยอะแยะ
บับบัน
กินขนมอีกแล้วเดี๋ยวจะกินข้าวแล้วกินขนมอีกเอ้ยนิสัยเหมือนว่ามาเลยว่ากินขนมทั้งวัน
บับบัน
วันนี้ก็มีแดดครับไม่หนาวมากตอนนี้ 5:30 20 องศา
บับบัน
โอเคเดี๋ยวก็อีกแป๊บหนึ่งเริ่มทำกับข้าวแล้วครับมื้อเย็น
อุ้ยกินเข้าไปเยอะ
วันนี้เริ่มเบื่อข้าวกล่องแล้วว่าจะทอดไข่เจียวกินกับข้าวสวยแต่ข้าวก็ขี้เกียจหุงเดี๋ยวซื้อเซเว่นมาเป็นกล่องๆเดี๋ยวทอดไข่เจียวกินดีกว่าแล้วก็มี ซื้อพวกไก่ทอดมาก็ไข่เจียวเพิ่มอีกอย่างเดียวพอละ ขอกินข้าวไข่เจียวบ้าง ทำข้าวหก มาแย่งข้าวเปล่าป๊ากินเนี่ยข้าวกล้องเนี่ย ข้าวตัวเองไข่ตุ๋นตัวเองทำหก ทำไมเอาอะไรเอาอะไร ไหนมาเบลมีเหรอ มีมาเบลเหรอเนี่ย ไม่ใช่มั้งใช่มาเบลเหรอ ใช่ป่ะ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเจ็บเจ็บไอโคงทำอะไร ไม่ต้องมาขำ เอาเล็บมาจิกหัวเข่าป๊าทำไมเจ็บ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ๊ยโอ๊ยไอโคง ไอตูดด้วยไอตูดไอโคง เล่นอะไรเจ็บ อะ เอ้ยเอ้ยโอ๊ยเจ็บเจ็บ เอาแล้วไม่เอาแล้วเล่นเจ็บเจ็บไม่เอา 4 ทุ่มแล้ววันที่ 5 ของทริปมาเบลเพิ่งหลับไปไม่นานเองวันนี้นอนเยอะก็เลย
นอนเยอะ
แบบว่านอนดึกกว่าจะหลับโอ้ยกล่อมนานเลยครับที่นี่ดีมากเลยภูสวนทรายโอ้โห4 ทุ่มเงียบกริบ ทุก
แล้วก็กางแบบโคตรห่าง
คนแบบว่าต่อเต็นท์ห่างกันแบบ 20-30 เมตรโอ้ยดีมากที่นี่ต้องมามีโอกาสต้องมาซ้ำอีกแน่นอนครับ
มีน้ำอุ่นด้วย
น้ำอุ่นแก๊สอันนี้ทีเด็ดเลยแบบให้5 ดาวเลยที่นี่ ก็สำหรับวันที่ 5 ของทริปก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ค่อยๆล่องกลับกรุงเทพแล้วก็วันที่ 5หลับฝันดีราตรีสวัสดิ์บ๊ายบาย มาปูดหลับเลย